Today.
ฮะ
Drink too much water today.
อืม Upstairs cry but hot เนาะ
Mm.
Yeah, still hot. โอ้ยกำลังเฮ็ดเวียกกันอยู่ดีๆกันขึ้นเทิงเฮียน ฝนลิ้นฟ้าก็ฮ้อง
Yeah.
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนอยู่บ้านกันเนาะค่ะเนาะคุณทีมเทิงหลานเทิงยายเพ็ญไปกัน
Cocoa
ไป
Oh, that soda.
ไปกวาดอ่า
Mm.
ไปกวาดใบไม้ใบบงม่วง อืมมื้อเช้าก็ทำความสะอาดแล้วรอบนึงนี่ใบไม้เต็มอยู่แถวนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เต็มเดินบ้านเต็ม เอ่อเฮียนเลย มันปลิวพัดเข้ามาเนาะค่ะเนาะใส่สิสองตัวอีกขนดินมา ไปไปหรือมานอนจังซี่ก็ขนดินมาได้นี่มื้อเช้าก็เฮ็ดแล้วมื้อนี้ไปกวาดอยู่แถวพุ่นค่ะทุกคนค่ะ แถวต้นมะม่วงมะม่วงแถวมันกำลังสิเข้ามาเนาะค่ะเนาะสิเข้ามาหาปูนกวาดออกไป ฝนลิ้น อืมฝนลิ้นฟ้าก็ฮ้องนี่แต่เบิ่งมันสิตกแห้งบ่ค่ะทุกคนนี่ฮ้องอยู่ทางอื่นทางร้อยเอ็ดพุ่นละฮ้องค้างอยู่บึมบึมบึมอยู่ตอนนี้ ฝนก็ลิ้นพร้อมก็เลยหลบย่านฟ้าเนาะค่ะเนาะพุ่นอ่ะพุ่นทุกคนได้ยินเสียงบ่เป็นตาย้านอยู่เลย <laughs> อย่าเป็นกันเลยหลบเนาะค่ะเนาะโอ้ยเดือนเมษาปีนี้ทุกคนฝนจะได้สิมาตกนำตกนี่แถะตกดีเบิ่งแน่มื้อวันตกแห้งอีหลีเด้ดินซุ่มไปหลายมื้อเลยล่ะนี่ เออหญ้าที่ว่ากังวลว่าควายสิบ่มีหญ้ากินเนาะค่ะเนาะก็สิขึ้นก็สิขึ้นรอบนี้แหละค่ะทุกคน บางคนเนาะเห็นเพิ่นลงคลิปอยู่ มีอึ่งเพิ่นไปไต่อึ่งไต่เขียดได้กินพร้อม อืมจะเป็นทำความสะอาดแล้วนี่ แต่ว่าก็บ่ทันได้แล้วดีดอกส่วนทั้ง อ่าทั้งเหล่าเนาะค่ะเนาะใบใบตองหลายก็ว่าสิกวาดช่วงบ่ายยามมื้อแลงมันบ่แม่นติล่ะนี่ ฝนจะตก มาทักมาทายเลยค่ะเด้อกับบรรยากาศมื้อนี้ วันนี้วัน what what day today?
Number nine.
Number nine Wednesday เนาะ
Yes.
มื้อนี้วันพุธเนาะค่ะเนาะวันที่เก้าวันพุธนี่ ฝนตกเรียงมื้อเลย ตกตั้งแต่วันที่หกที่เจ็ดที่แปดเก้ามานี่มื้อนี้ก็ลิ้นแต่เบิ่งรุ่นอยู่นี่สิตกแห้งบ่เนาะค่ะเนาะอืม
Most things say rain after nine o'clock.
Yeah. โอเคกูทีมเฮ็ดเมนูอิหยังกิน เมนูคุณทีม กินกับหลานสาวเพิ่นอบซี่โครงหมูว่าซั่นอืมอบหลายชั่วโมงเลยนี่ ป้าดฮ้อนบ่มีแดดดอกฮ้อนฮ้อนวิลีเนาะฮันนี่ วิลีวิลีฮ้อน อืม เนี่ย ยายเพ็ญว่าสิกวาดใบไม้ใบตองแถวนี้ นี่ กวาดใบตองแถวนี้ นี่มันปลิวมา นี่พุ่นน่ะทุกคนบาฝ่า พุ่นน่ะ ฝ่าห่วงฝ่าข้าง พุ่นอุ้ย ทั้งปีก็ห้องอ้าวฮันเนี่ย this way cry too สนทั้งพี่ก็ห้องเพราะสนทั้งพี่ มันไปตกรัดกันแถวนอกปะนี่ทุกคนเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างบน แบบนี้เลย แบบนี้เลยมือนี่ ตกแท้ๆงานนี่ ตกแน่ๆดินยังซุ่มอยู่นี่ ก็จะตกอีกแล้ว เป็นแหงตะวาอยู่นี่ สงกรานต์ปีนี้จะได้เล่นสงกรานต์กับน้ำฝนอยู่เนาะค่ะเนาะ พุ่นนะพาเสียงฝ่าห้อง รัดหน้ารัดหลังอยู่ มาแท้โอ้ยอย่าลมเด้ออย่าลมแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่สาดมาเมื่อเลยยายเพ็ญบ่ดีหมดน้ำยากดอกนี่ ถึงน้ำฝนอยู่นี่ คุณทีมตัดออกเนาะค่ะเนาะตัดแล้วมันโป่งใหม่ทุกคนงามบ่ โป่งใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ตัดมันออกมันก็ขึ้นใหม่ นะยายเพ็ญจะมาทำความสะอาดใบตองแถวนี้ สิกวาดสิเก็บนี่แถวนี้ปิวไปพุ่น แม่นหมดเลย พุ่นไปปิวไปทางพุ่น ไปทางต้นมะม่วงมันออกจากกองนั่นน่ะเงา เงาต้นมะม่วงนี่แหละเนาะค่ะเนาะเพราะเขาตอมไปใส่หันเอาไว้เป็นปุ๋ยหมักไหมค่ะทุกคนค่ะ ที่มันลมแห้งเนาะค่ะเนาะ ลมแห้ง พัดเข้ามาจังสี่เต็มหมดเลย ทั้งใบตองทั้งฝุ่นขี้ดอกขี้ดินเต็ม มื้อวานนี่ฝนเอียนตะเว้นอยู่ตะว่าหังมันเปียกเนาะค่ะเนาะมันเปียกไปหมดละแถวนี้ เปียกไปหมดเลยเฮาก็เลย เอ่อ กวาดบ่ได้เนาะค่ะเลยปล่อยมันแห้งยามเช้ามายายเพ็ญก็มาเฮ็ดทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะปลิวเข้าไปหมดแล้วนี่แถวนี้ ปลิวไปหมดเลยพุ่นน่ะลมมาละ ลมวีวีเลย ไกลก็มาอีกแล้วคันมาบัดนี้นี่คือตกแห้งเลยเด้นี่เพราะว่ามันลิ่นไปแล้วเนาะค่ะเนาะมองหันนี่ ไปป๊าดลมแห้งเลย พุ่นน่ะอยู่ด้านหลังยายเพ็ญลมยังคักเลย พุ่น พุ่น อุ้ยพุ่นน่ะบริการนี่โอ้ยอีกแล้วเนาะ อีกแล้ว เอาเลยเนาะยายเพ็ญบัดนี้ อืมอันนี้ again ไปอีกแล้วยายเพ็ญมึงทำความสะอาดเมื่อกี้นี่ <laughs> ทุกคนเบิ่งเบิ่งที่ละนี่ มันคือตกแห้งอยู่ได้นี่เนาะ ตายตายตาย ทำความสะอาดบ่แล้วเป็นดอกมะม่วงก็ เก็บได้เป็นคู่พุ่นเด้นั่น ฝนตกลงมาลมจังซี่นี่มันมันโลนเลยค่ะทุกคนค่ะ มันโลนลงมาแม่นหน่อยเลย เก็บไปมื้อเช้าแล้วให้ญาติกันเอาไปดองเนาะค่ะเนาะหลายอยู่ นะ แบบนี้เลย มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศ ฝนจะตกอีกแล้วบ้านยายเพ็ญ บ้านก็ หกอีกแล้วบ้านนี้บ่แล้วเป็นดอก ไม่แล้วเป็น พัดมากเต็มเลย คุณ มันตกลัดหน้าลัดหลังเลยมื้อนี้ I think big rain หันนี้ today ดอกไม้ก็กำลังงาม บ่รู้ว่าบรรยากาศทางอื่นเป็นจังไดน้อค่ะคือบ้านยายเพ็ญบ่ค่ะทุกคน ฝนตกคือบ้านยายเพ็ญบ่ บ้านยายเพ็ญตกเริ่มสิเลี้ยงมือแล้วเด้นี่ มื้อนี้ก็มีแนวโน้มว่าสิตกอีกแล้ว พูนน่ะ ฟ้าฮ้องอ้อมข้างอ้อมแอวยายเพ็ญอยู่นี่อ้อมบ้านยายเพ็ญเลย ลมก็แรง แต่เบิ่งว่ามะม่วงสิได้จักคุมื้อนี้ ค่ะจะลมแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ตกดีๆงามๆบ่บ่ลมก็บ่เป็นหยังเด้ ยายเพ็ญก็บ่เสียว อะสูดลมแห้งๆยายเพ็ญบ่ไหวเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญบ่ ย้านลมค่ะทุกคนค่ะย้านลมบอกตรงๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าตก ตกบ่ต้อง มีลมนี่ตกงามๆนี่แห้งปานใดก็ตกโลดเนาะ ทุกคนว่าบ่ถ้าตกแบบมีลมนี่ไม่ไหวเลยย่าน ต้นไม้ย่าน นั่นนี่เสียหายภายในบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ โกโก้คือไปนอนอยู่พุ่น มันมืดมาหมดแล้ว ทั้งปุ่นมืดหมดล่ะ ทั้งปุ่นตกแห้งได้นี่ร้อยเอ็ด พุ่นน่ะทุกคนว่า ฝนตกได้นั่น พุ่นน่ะฟ้าฮ้องอยู่ทั้งปุ่น มืดมาหมดแล้ว ส่วนทั้งพี่กับห้องคือกัน ห้องอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ บ่ายตอนเย็นสิเข้าสี่โมงแล้วเด้นี่ มื้อวานก็ตกประมาณบ่ายสามครึ่งเนาะค่ะเนาะยามมื้อคืนก็บ่ตกอีกดอกค่ะทุกคนค่ะ อืมมื้อนี้ก็สิตกในเวลาไล่เลี่ยกันนี่ล่ะน่าจะบ่เกินบ่เกินสี่โมงครึ่งยายเพ็ญว่ามาฮอดบ้านยายเพ็ญแท้พุ่นน่ะมะม่วงต้นนี้ก็โลหลายหลายเด้อมื้อเช้านี้ต้นนี้โลหลายแฮงสุกหวานดีมากเลยเด้ต้นนี้ดอกบ่แม่นน้อยๆเป็นเห็นหน่วยก็บ่หลายปานใดตามที่เห็นเลยค่ะทุกคนค่ะ อืมมามาอยู่โซนนี้มีแหน่อยู่นะมุมทางนี้เนาะค่ะเนาะโอ้ฟ้าฟ้าฟ้ายายเพ็ญก็มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อทักทายกับบรรยากาศช่วงบ่ายค่ำๆกับบรรยากาศฝนกำลังจะตกเนาะค่ะเนาะทางใดฝนตกเนี่ยคอมเมนต์มาบอกยายเพ็ญได้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะจะได้จะคูเนาะมะม่วงมื้อนี้เนาะ